วันนี้มีอะไรให้ช่วยอีกไหม ฮะ พี่เบลมีอะไรช่วยไหม
ไม่ครับ
เพราะอะไร เพราะมันจะวุ่นวายใช่ไหม <laughs> ช่วยทีไรบันเทิงเมื่อนั้น เอฟ ซี <laughs> วันนั้นก็ทำทรายเขาคว่ำ อืม เนี่ย ปูนมันโดนฝนใช่ไหม ใช่ไหม เลยแข็งเลย แล้วทำไงได้อะ ซื้อใหม่ โน่นทางนู้นก็เล่นน้ำกันอีกแล้ว พี่นัทขอเสียงหน่อย ช้างขอเสียงหน่อย
ยังไม่มี
จะเป็นไรเสียงไม่มี <laughs> สดาขอเสียงแน่ <laughs> เดินเดินไล่ก่อกวนเขา เอฟ ซี <laughs> ฝั่งนี้ดูดน้ำ
ต่อแหม่วิ่งวิ่งวิ่ง
ลุงเก็บปลากระป๋องขึ้นมายัง ลุงลุงเห็นปลากระป๋องไหม นู่นมันลอยไปนู่นแล้วมั้งปลากระป๋องอ่ะ อีหยังอ่ะพี่ทัศน์ดินถล่ม นี่ต้องดูดน้ำออกเพราะน้ำมันขุ่นจะปล่อยไว้หลังบ้านก็ปล่อยไว้ได้ อืม อืม
น้ำอยู่เทิงสิแหม่
นู่นมือลงน้ำ
แน่แน่เทิงก็ได้
ก็อยากจะช่วยก็ทำก็ไม่มีอะไรทำ
แป้นออก
อืม มึงบ่ฟัง เอ้ยพอมีอย่างทำกัน เดินก่อกวนเข้าไปเนี่ยแหละ ลุง หนูบอกให้ลุงลงน้ำ
ฮะ
หนูบอกให้ลุงลงน้ำ
ไม่ได้
มันเป็นอะไร
กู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 หนาว
โอ้บอกว่าแล้วมันไม่นะ
แฟนแฟนแฟนอยู่ไกลแฟนอยู่ไกล
โอ้แฟนอยู่ไกล นั่นคนนี้ลงน้ำ
แฟนกูหนาว
<laughs> เมื่อกี้ยังอยู่บนหลังคาอันนี้ลงน้ำอืม ปล่อย เออ ไอ้ทำไมต้องให้เขาลำบากดูน้ำออก
ไม่เดี๋ยวปลามันจะน็อก
ปลามันไม่ปลามันก็รู้จักรู้ว่ามันเป็นน้ำมันไม่ใช่น้ำธรรมดา
เพราะว่าเอาน้ำขี้ดินออกก่อน
อืม พี่ตม
เนี่ยน้ำขี้ตมขี้ตมไหล
เดียมเหลือทนแล้วนั่น ฝัน ของเยี่ยม ร้องให้ฟังเลยที่เพลงอ่ะลุง
ลองมาเป
ร้องไม่เป็น <laughs> ร้องมาเป็นเดี๋ยวเราไปต่อท่อตรงนู้นกันร้องมาเป็นต้องดูดน้ำออกบัวก็มีแล้วน้ำก็มีแล้ว อ่ะ มาสามซุ้มซุ้มที่สามกำลังขึ้นนะคะ เอฟ ซี ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักนะ เนาะลุงเนาะไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เหนื่อยก็พัก นี่ ไปเรื่อยๆเหนื่อยเราก็พัก อืม ลุง ลุงมาบ้านหนูอะลุงเห็นตั้งแต่ทีแรกไหม ตอนมาทำอะ ลุงคิดว่ามันจะเป็นถึงขนาดนี้ไหม
ไม่คิดหรอกแต่ว่ารู้แล้วว่าจะเป็น
เหรอ
ไงไงก็
ลุง ลุงต้องภูมิใจด้วยเนี่ยฝีมือลุงแล้วเนี่ย
สนใจที่มือ
เอฟ ซีเอฟ ซี เขาชมช่างมาหลายคนแล้วเนี่ย เออได้มีกำลังใจทำงาน
ช่างนี้ สู้สู้
ชู้ชู้
ช่าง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 นี้สู้สู้
<laughs> ช่างนี้ชู้ชู้
ทีมเวิร์กนะเนี่ยทีมเวิร์ก
ทีมเวิร์ก
ทีมพี่น้อง
ทีมพี่น้อง
ช่างพี่น้องอย่างเดียว
ใช่ ธุรกิจครอบครัว นี่ทำด้วยกันหมด คนนู้นไม่มาคนนี้ก็มา
ทั้งลูกทั้งหลานทั้งน้องเขยน้องเมีย
เอามาหมด
เอามาหมดทั้งหลานเหรียญหล่น
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวหนูเปิดร้านหนูจะให้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ฝีมือหนู เราต้องทำเราต้องทำให้มันสำเร็จได้เนาะลุงเนาะ
ครับ
คนเรามัน
ยังไงจะไม่สำเร็จ
ใช่มันต้องสำเร็จ แสดงว่าวันนี้รถดินไม่มา
มาหรอกลุงบอกอยู่
เอาลุงเข้าไปใส่ไอไปบอกลุงก่อนอย่าเพิ่งขึ้น ใส่ท่อก่อนแกไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ใส่ให้ ไม่ยากหรอก
อ๋อเขารอลุงแน่ๆ
เพื่อนเจอาการก่อน
อ๋ออ๋อเพื่อนไปเอากาวเพื่อนไปเอากาว
เจอเจอเจอ
ไอ้หนูอยากลงน้ำจัง
ไม่ลงลงไม่ได้เลย
ลงได้สิ
เพราะมีเหล็กมีอะไรอยู่เพื่อนยังไม่ได้ขึ้น
บ่เป็นอย่างดอกขาบ่ซวยขนาดนั้นแล้วนะลุงเนาะ
นางเงือกก็มาอีกแล้ว
มาเนี่ย เดินแบบให้ดูหน่อยดิเดินแบบให้ดูหน่อย
ว่าเข้าตรงนั้นเหรอครับ
มาไป
แมน
ไปหนูพาไป นั่นแหละทอดนั่นแหละ เราต้องดูดดูดแล้วเราถึงปล่อย น้ำมันถึงจะใสใช่ไหมไอ้ ไอ้บ้านเรามีข้าวแล้ว นี่ไอ้เราถ้าเราเก็บเราเราสุกแล้วเราเก็บขึ้นไปไว้บนหิ้งพระนะ นี่ ข้าวบนที่ดินเรา เห็นปะมีหลายอันเนาะไอ้เนาะ
อืมฝั่งนู้นก็ใช่
นู่นข้าวปีที่แล้ว
ขอบตลิ่ง
เดี๋ยวเราไปเก็บมา โน่น ดูลุงลงน้ำกันดีกว่า นี่ ดูที่เนี่ยแรงไม่แรงอ่ะ พัดซะ
ก็ก็เหลือ
เราเอาไม้ไผ่ขึ้นมาตอกใหม่ได้บ่ลุง ไหวบ่
ไม่ไฟสู้นี่บ่ครับ
แม่น
ตก
รอเดี๋ยวค่ะข้าวเดี๋ยวเพิ่งให้เพื่อนทำอย่างอื่นก่อน
รถท่านมาก่อนเขาต้องเอาเขาต้องเอาสู้ไม้มา
เออ
ตั้งไว้ก่อนเราต้องเอาสู้นี้ออก
บ่
เอามันอยู่บุเรไปนั่น
เออต้องหาพี่ลงอีกแล้ววะ แต่ว่าเขายังไม่ตัดหรอกน้ำมันท่วม
อืมน้ำท่วม
อืม อืมได้อีกท่อหนึ่งก็ถมดินมานี่ เพราะว่าตรงนู้นมันสั้นไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อ่ะเดี๋ยวหนูกิ้งมาให้ เอานะ เอายัง เดี๋ยวครับ เอาอะไรก่อน เอากาวก่อน ดินมันทับไปแล้วนะมันเลยเชิดขึ้นเนาะไอ้เนาะ แต่เนี้ยเราจะปล่อยน้ำล้นตลิ่งอ่ะปิ่มตลิ่งอ่ะ มันถึงจะสวย แล้วมันก็ได้กันดินได้ด้วย แล้วตอนนี้ฝนก็มาอีกแล้ว แต่วันนี้ทำงานไม่ร้อนนะพี่เนาะไม่เหมือนเมื่อวานโอ้โห ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนล่ะ ไอ้คอยโยนนี่ให้ลุงเนอะมันต้องใช้
อันนี้ไปใส่นู้น
ใส่ตรงนี้
ไม่ใส่ใส่ทำไมตรงนี้
อืม
ตรงนี้น้ำเข้า
ฮะ อ่ะ
ยก
ทากาว
ใส่ตรงนู้นให้น้ำมันขึ้นระดับอีก
เหรอ แม่นบอ
ให้น้ำมันเพิ่มระดับขึ้นมา
อ๋อ ทางนี้ ทางนี้เขาก็บอกให้ใส่ได้ดิให้มันขึ้นระดับมาเนาะลุงเนาะใส่ได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ใส่น้ำน้ำเข้าเฉยๆ
ต้องไปถามลุงพล
นู่นถ้าเราอยากให้น้ำเยอะเราก็มาใส่ตรงนู้น
เหรอ
ใส่ขนาดนี้พอดีเต็มคลองพอดี
อีหลี อีหลี อีหลีติ
อืมเที่ยวที่ค่อยเรียนมา
ฮะ แม่นติต้องถามลุงพลก่อนดิ
ไม่ถามหรอก
อ้าวโอเคแล้ว
นี่นางเงือกเราเล่นแต่น้ำเลยวันนี้
เสร็จแล้ว
นางเงือกลงน้ำอีกแล้ว
เงือกลงน้ำ ไม่เงือกหรอก
วับ
เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้า นี่
อย่าบอกนะว่าท่อคนละขนาด
เออ เฮ้ยมันบ่เข้าจริงๆอีหลีติ เออเออ
เข้าแล้วเอ้ย
เออ นู่นแหละ
นี
คราว่นี้อดินจะไปถึงตรงนู้นแหละ แต่วันนี้อดินไม่มาแหละ
พ่อบอกได้
เพราะ เพราะเข้าบ่ได้ น้ำมันท่วม อ่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเด้อนะคะ เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า